สวัสดีครับ วันนี้เกษตรบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาขยายเชื้อไตรโคเดอร์ม่าแบบน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าส่วนประกอบนั้นต้องใช้อะไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ หนึ่งก็มีน้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตรนะครับ น้ำที่ผมใช้นี่เป็นน้ำฝนนะครับ ส่วนใครที่ว่าใช้น้ำประปาหรือว่าน้ำที่มีคลอรีนก็ควรพักไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่สองนั่นก็คือน้ำตาลทรายแดงนะครับ ใช้ หนึ่ง กิโลนะครับ ถุงละครึ่งกิโล สองถุง หนึ่ง กิโลนะครับ ส่วนหัวใจสำคัญนั่นก็คือตัวผงไตรโคเดอร์ม่านะครับ ตัวหัวเชื้อนะครับ ก็ใช้ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับผม เดี๋ยวเรามาขยายพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็ละลายน้ำตาลทรายแดงลงไปก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ละลายน้ำตาลทรายแดงให้ละลายให้ดีก่อนนะครับผม อย่าให้มีน้ำตาลทรายแดงหลงเหลืออยู่นะครับ ซึ่งวิธีการขยายแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถขยายไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จบนะครับ เมื่อเพื่อนๆขยายเทตัวผงหัวสปอร์ลงไปแล้วนะครับ สปอร์ของไตรโคเดอร์ม่านะครับทิ้งไว้ สอง วันนะครับ พอหลังจากที่ว่าทิ้งไว้ สอง วันแล้วเพื่อนๆก็หาขวดน้ำขนาดสัก หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เก็บเอาไว้ หนึ่ง ขวดนะครับ เพื่อเอาไว้เป็นหัวเชื้อนะครับ แล้วก็เก็บไอ้หนึ่งลิตรเนี่ยไว้ประมาณสัก หก เดือนนะครับ หลังจาก หก เดือนแล้วเพื่อนๆก็เอาตัวหัวเชื้อที่อยู่ในขวด หนึ่ง ลิตรเนี่ยนำมาขยายก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากการใช้หัวเชื้อไตรโคเดอร์ม่าแบบผง มาเป็นหัวเชื้อแบบน้ำนะครับ อัตราก็เหมือนกันน้ำ ยี่สิบ ลิตร น้ำตาลทรายแดง หนึ่ง กิโลนะครับ เมื่อขยายรอบใหม่ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขยายได้ไม่รู้จบนะครับผม หลังจากที่น้ำตาลทรายแดงละลายดีแล้วนะครับน้ำก็จะมี สีเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับเป็นเหลืองทองทองนะครับสีของน้ำตาลทรายแดง ต่อมาเราก็เทหัวเชื้อไตรโคเดอร์ม่าลงไปนะครับ นะครับอัตราหัวเชื้อก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับหรือว่ายี่สิบกรัมนะครับผม นะครับหลักการก็วิธีการขยาย ไตรโคเดอร์ม่าแบบน้ำนะครับก็มีหลักการง่ายๆแค่นี้นะครับ ส่วนประกอบก็มีตัวหัวเชื้อของไตรโคเดอร์ม่านะครับที่เป็นชนิดผงนะครับอัตราก็ยี่สิบกรัมหรือว่าสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลน้ำ ยี่สิบลิตรนะครับ หลังจากที่ ละลายเสร็จแล้วนะครับ หาขวดนะครับหาขวด มาใส่เอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้นะครับส่วนที่อยู่ในถังนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสองวันนะครับ หลังจากที่ว่าได้สองวันแล้วก็ นำไปใช้ได้นะครับส่วนวิธีการขยายก็เอาของที่เก็บไว้ในขวดนั่นนะ นะครับระยะเวลาหกเดือนนะครับเก็บเอาไว้หกเดือนก่อนนะครับ เมื่อครบหกเดือนแล้วก็นำมาขยายวิธีการเดียวกันนะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับก็ใช้ ตัวขยายน้ำที่ว่าขยายแล้วเนี่ย ห้าสิบซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรก็นำไปฉีดพ่นหรือว่า รดราดโคนต้นได้เลยนะครับส่วน ประโยชน์ของไตรโคเดอร์ม่านั้นผมคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้กันอีกนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดปุ่มติดตามช่องเกษตรบ้านๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ